ก็ในช่วงนี้ก็จะพาท่านไปรู้จักกับการตักบาตรเทโว ซึ่งประเทศไทยเรานับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเรื่องศาสนาของเรา ศาสนาพุทธของเราก็มีความจำเป็นที่ เราจะต้องรักษาประเพณี ของเราไว้ สำหรับทางพระพุทธศาสนาที่มีวันสำคัญสำคัญ หลายเรื่องนะครับ ถ้าหากว่าเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็ขึ้นวันวิสาขะ
ค่ะ
สามวันเนี่ยเป็นวันที่มาเกิดขึ้นในวันเดียว เป็นสิ่งมหัศจรรย์ ของโลก นะครับ เกิดขึ้น แต่นั้น เราก็ทำบุญวันวิสาขบูชา ส่วนใหญ่ก็จะดำเนินการในกลางเดือนหก
ค่ะ
หรือบางทีก็จะจะเป็นเดือนกรกฎาคมหรือเดือน มิถุนาก็แล้วแต่ จะไปตรงกับกลางเดือนหกเมื่อไหร่นะครับ อันนั้นเราถือเป็นงานใหญ่ที่วันวิสาขบูชา ที่เราจะเข้าไปวัดแล้วก็ไป ฟัง รับศีลฟังธรรม ทั้งหลายเป็นศาสตร์พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็จะต้องไปวัด วันสำคัญต่อมานะครับ ก็เป็นวันที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ไปเทศให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เมืองพาราณสี แล้วต่อมา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านประธานคือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ท่านก็สำเร็จ เป็นพระอรหันต์นะครับ รู้โสดาบัน
ค่ะ
ท่านเป็นโสดาบัน แล้วก็ พระพุทธเจ้าก็ส่งให้ บวชเป็นพระสงฆ์ ก็ถือวันนั้นก็คือวันอาสาฬหบูชา แล้วอาสาฬหบูชาก็เป็นวันที่เราได้พระสงฆ์ องค์แรกคือท่านอัญญาโกณฑัญญะก็ถือว่าเรามีพระพุทธ
ค่ะ
แล้วก็มีความพระธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระสงฆ์ เป็นวันที่เรามีพระรัตนตรัยครบในวันอาสาฬ วันอาสาฬหบูชา
ค่ะ
พระรุ่งอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวัน เข้าพรรษา
ค่ะ
ที่พระพุทธองค์ได้ มีบัญญัติไว้ว่า วันเข้าพรรษาคือเป็นวันที่ พระสงฆ์นะครับได้อยู่ที่วัดเป็นเวลาสามเดือน ไม่ให้เดินทางเข้าไปค้างคืนที่ไหนก็ตาม ในวันนั้นก็เป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ เดือน เดือนแปดเดือนแปดนะครับ วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาก็ติดกันมา
ค่ะ
นั่นคือเป็นประเพณีที่ไทยเราก็ส่วนใหญ่ก่อนที่จะเข้าพรรษา นะครับว่าพระสงฆ์จะต้องจำวัดอยู่สามเดือน ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ประสงค์ที่จะบวชเข้าพรรษา หรือลูกหลานท่านครบยี่สิบบริบูรณ์ ที่จะบวชเป็นพระ สงฆ์ได้ก็จะเริ่มบวชกัน ใกล้ๆกับเข้าพรรษาเพื่อจะได้จำพรรษาอยู่นะครับก็เป็นช่วงที่ท่านทั้งหลายต้องไป ทำบุญกัน บวชเรียกว่าเอานาคเข้าโบสถ์แล้วบวชนาคนะครับ เมื่อแล้วในวันนั้นในวันเข้าพรรษา ก็จะมีประเพณีในการถวายผ้าอาบน้ำฝน ให้กับพระสงฆ์ที่จำพรรษา เพราะว่าผ้าอาบน้ำฝนนี้จะเป็นสัญลักษณ์ว่าบัดนี้พระสงฆ์ที่อยู่ในวัดท่านจะต้องจำวัด ต้องมีผ้าอาบน้ำฝนหรือผ้าไตรทั้งหลายที่จะถวายพระกันนะครับ เมื่อเข้าพรรษานอกจากจะเป็นประเพณีแล้วนะครับก็วัตถุประสงค์ก็ต้องการจะให้พระสงฆ์นั้น ได้ไปศึกษาเล่าเรียนในระยะสามเดือน นะครับพระที่บวช ก็จะได้มาเรียนหนังสือ เพื่อจะได้ศึกษาพระธรรมแต่ในภายในสามเดือนเนี่ย พระที่บวชใหม่ก็จะได้รับความรู้ ว่า ศาสนาพุทธศาสนานะครับมีเป็นอย่างไร สำหรับพระที่บวชเก่าก็จะได้เล่าเรียน นะครับเราก็ถวายผ้าอาบน้ำฝน เราก็ถวายเทียนเข้าพรรษาเพื่อให้พระ ประเพณีก็คือให้พระท่านจุดเทียนนะครับเพื่อจะได้ดูหนังสือหนังหาแล้วก็ในเวลาเดียวกันพระก็จุดเทียนเพื่อจะได้สวดมนต์ด้วย นะครับเวลาสามเดือน
ค่ะ
พอหลังจากนั้นนะครับสามเดือนผ่านไป ก็เป็นวิธีออกพรรษา ออกพรรษานั้นนะครับก็ หลังจากที่ออกพรรษาก็คือวันแรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ด สามครบสามเดือนพอดี เป็นวันสามเดือนพอดีก็พระสงฆ์ก็ สามารถที่จะลาสิกขาบท สึกออกไปได้นะ หรือไม่ พระที่อยากจะจาริก แสวงบุญไปยังที่ต่างๆหรือจะไปค้างที่โดยมากก็จะไปเยี่ยมเยี่ยมโยมบ้างหรือจะไปวัดอื่นวัดต่างๆเมื่อก่อนไปไม่ได้สักสามเดือนก็บัดนี้ก็ไปได้เมื่อไปได้แล้วนะครับก็เป็นสิทธิ์ ที่ท่านจะปฏิบัติ ตาม บทบัญญัติไว้แต่ว่าวันออกพรรษาแรมหนึ่งค่ำเป็นวันที่สำคัญ
ค่ะ
ที่บอกลงว่าก็ไม่แพ้วันเข้าพรรษาทีเดียวละ ก็เป็นวันที่เราเรียกว่าร่วมกันไปตักบาตร เทโว นะครับตักบาตรเทโวก็ คนไทยเราก็ไปตักบาตรกันที่วัด นะครับในเมืองไทยเราก็จะเห็นว่าตักบาตรเทโวก็มีเรื่องมาว่า ในสมัยที่ พรรษาที่เจ็ดที่พระพุทธเจ้าท่านทรงผนวดนะครับบวชแล้วเนี่ย ใน ในพรรษาที่เจ็ดเนี่ย ท่านก็ได้ขึ้น เสด็จขึ้นไป บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ค่ะ
นะชั้นดาวดึงส์สวรรค์ก็มีทั้งหมดหกชั้นนะครับหกชั้น
ค่ะ
แล้วก็มีตั้งแต่ชั้น เท เท
จาตุมหาราชิกา
จตุมาราชิกาชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็ชั้นดาวดึงส์
ค่ะ
ชั้นที่สามก็ยามาชั้นที่สี่ก็เป็นชั้นดุสิต ชั้นที่ห้าก็เนนิมานรดี ชั้นที่หกก็ เหนือก็ชั้นนิมานรดีอีกชั้นหนึ่งนะ ทีนี้พระองค์ท่านขึ้นไปบนชั้นดาวดึงส์ด้วยเหตุผลอะไร เสด็จขึ้นไป จำพรรษาอยู่บนชั้นดาวดึงส์ชั้น
ค่ะ
ชั้นที่สวรรค์ชั้นที่สอง พระองค์ท่านก็ไปโปรด เทวดานะครับไปเทศนาโปรดเทวดาที่ ท่านดาวดึงส์นะครับแต่ท่านนี้ก็มี
ค่ะ
เป็นท่านที่มี พระพระ จุฬามณีนะพระ พระเจดีย์จุฬามณีอยู่ที่นั่น ทีนี้เมื่อเสด็จขึ้นไปนั้นจุดประสงค์พระองค์ไปเทศนาให้เทวดา ได้รับทราบ แล้ว เป็นการไปเทศนา ให้โปรดพุทธมารดา
ค่ะ
แต่ว่าพระพุทธมารดาของพระองค์ท่านเสด็จอยู่ในสวรรค์ชั้นที่สี่คือชั้นดุสิต
ค่ะ
แล้วก็ มารดา สมเด็จพระมารดาของท่านก็เสด็จมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า นะครับเป็นประจำ ที่อยู่ชั้นดาวดึงส์ เมื่อท่านจำพรรษาอยู่ชั้นดาวดึงส์เวลาสามเดือน พอถึงสามเดือนครบแล้ว พระพุทธเจ้าก็เสด็จ กลับมาอย่างโลกมนุษย์นะครับ มาอย่างโลกมนุษย์ ที่ วัดพระเชตุวัน ในพาราณสี ขณะที่เสด็จลงมานั้นนะครับ ก็จะมี เทพแต่ละชั้นแต่ละชั้นที่รักษาอยู่ ก็มี พระ บันไดแก้ว บันไดทอง และบันไดเงินรองรับ พระบาทของพระพุทธเจ้าเป็นชั้นชั้นและเทวดาก็ห้อมล้อม
ค่ะ
พระพุทธเจ้าลงมาส่งเสด็จลงมาอย่างโลกมนุษย์ พอมาถึงโลกมนุษย์นะครับก็ เป็น เราเรียกวันนั้นว่าเทโว โลหนะ แล้วก็ถือว่ามันเป็นวันเปิดโลก วันเปิดโลกคืออะไรล่ะว่าวันเปิดโลกก็คือเป็นวันที่ ทุกคนนะครับ ที่ เป็นคนที่บนสวรรค์ชั้นฟ้า
ค่ะ
นะครับได้สามารถมองเห็น โลกทั้งสามโลก นะครับได้มองเห็นบนสวรรค์ ว่าทำบุญอะไรถึงจะได้ขึ้นไปบนสวรรค์ แล้วก็ สามารถมองเห็นโลกมนุษย์ แล้วก็มองเห็น ภาคของนรกอยู่ด้วย ฉะนั้นก็หมายความว่าคนเราทำบุญถ้าเป็นมนุษย์เราก็ขึ้นบนบนสวรรค์ ถ้าทำบาปก็ตกนรก ฉะนั้นบางครั้งบางคราวเทวดา ก็ รู้ว่า เอ๊ะที่เราขึ้นมาเป็นเทวดาตรงนี้เพราะเราทำบุญอะไร มีอยู่ท่านหนึ่งที่อยู่ตกนรกอยู่ ก็ปรากฏว่าเป็นพระอินทร์
ค่ะ
พระอินทร์นั้นมีหลายองค์นะ นะองค์หนึ่งก็ตกลงมาในนรก แล้วตกมาในนรกเสร็จแล้วก็มามองเห็นได้ว่าโอ้ นี่เรามีความผิด จนกระทั่งอยู่บนชั้นดาวดึงส์ ก็ตกนรกลงได้เหมือนกันจนทำให้เราได้พูดกันเสมอว่าเห็นไหมล่ะ เทวดาตกสวรรค์
ค่ะ
ที่คำว่าเทวดาตกสวรรค์เนี่ยหมายถึงเทวดานั้นก็สามารถที่จะตกนรกลงได้ถ้าสร้างอะไรไม่ดีเอาไว้ในชั้นบนบนสวรรค์ชั้นสามโลกวัน เรียกว่าเปิดโลกเนี่ยก็สามารถจะมองเห็นทั้ง บนสวรรค์ และบนโลกมนุษย์และก็เมืองนรกอยู่ เมื่อเป็นอย่างนั้นเรา คนไทยเราก็ทำบุญต้อนรับนะครับการเสด็จเข้ามาของพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าตักบาตรเทโว
ค่ะ
ตักบาตรเทโวนี้ก็ในประเทศไทยเราก็ วัดวาอารามที่อยู่แถวภูเขา ก็จะ สมมติว่าอย่างเช่นวัดสแกกลัง วัด ที่จังหวัดอุทัยธานีที่เขาสแกกลัง
ค่ะ
ในวันตักบาตรเทโวก็ นิมนต์พระขึ้นไปเดินอยู่บน เขาสแกกลังแล้วก็
ค่ะ
ท่านนิมนต์ท่านลงมา ประชาชนก็ อยู่ที่บันไดใส่บาตรลงมา
ค่ะ
เหมือนกับพระพุทธเจ้า เสด็จออกมาจากชั้นดาวดึงส์
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ประเพณีไทยไทยเราทำมา กันทั่วประเทศนะก็ถือว่าเป็นวันเทโวนะวันวันเทโวเป็นวันออกพรรษา ก็ในวัน นี้นะครับผมก็ไป
ค่ะ
ตักบาตรเทโวที่วัดหงส์รัตนาราม ซึ่งอยู่ที่คลองบางหลวง อยู่ใกล้วัดอรุณราชวรารามนะครับ ก็ เราขอภาพ
อาจารย์มีภาพมาให้ชมด้วยนะคะ
มีภาพครับเนี่ยวัดหงส์รัตนารามเนี่ยนะ
ค่ะ
วัดนี้ก็สร้างขึ้นโดยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาโดย เศรษฐีจีนเจ้าสัวหงท่านสร้างขึ้นแต่เป็นวัดราษฎร
ค่ะ
ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านมีพระราชวังอยู่พระราชวังเดิมนะครับท่านเห็นว่าวัดหงส์นี้อยู่เรียกว่าวัดท้ายวังติดกับวังอยู่ ท่านก็ได้มา บูรณะ วัด วัดเดิมทีเป็นชื่อวัดเจ้าสัวหงส์
ค่ะ
ก็บูรณะวัดหงส์สร้างพระอุโบสถใหม่นะครับ แล้วก็ นำพระสงฆ์มา จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้นะครับ
ค่ะ นี่อาจารย์ถ่ายที่ท่าเรือ
นี่ท่าเรือ
ค่ะ
ท่าเรือ นะครับท่าเรือที่หน้าวัดนะครับท่านไป
เวลาไปจากบ้านอาจารย์ไปเรือหรือเปล่าคะ
อยู่ติดเดี๋ยวผมอยู่ติดกับวัด
อ๋อค่ะ
นะครับ หมายความว่าท่านจะเดินทาง ไปเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เข้าในคลองบางกอกใหญ่คลองบางกอกใหญ่ก็อยู่ท่านเห็นวัดกัลยา นะอยู่ฝั่งฝั่งธนบุรีนั่นคือปากคลองบางกอกใหญ่ แล้วก็ท่านเห็น ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับอยู่ ทางด้าน เหนืออยู่ใกล้ๆทางวัดอรุณเนี่ยท่านก็ไปประมาณสัก
ค่ะ
เข้าไปก็เจอประตูน้ำ เข้าไปประมาณสักสามร้อยเมตรก็จะถึงวัดหงส์ท่านก็ขึ้นเรือเนี่ยขึ้นมาที่โป๊ะท่าเรือได้นะครับ
ค่ะ
ภาพไป ภาพไปมองดูนะครับมาถึงแล้วมามาทางเรือนะวัดก็ติดกับแม่น้ำแม่น้ำเมื่อก่อนก็ใช้ทางเรือก็ถึงนี้เป็นหน้าวัดแต่บัดนี้นะครับเราเดินทางมาทางบกได้
ค่ะ
ครับแล้วขึ้นไปจากเรือแล้วก็มีโป๊ะ โป๊ะหน้าวัดเนี่ยขึ้น
น้ำสูงไหมคะวันนั้น
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงที่ ถ้าถ้าโป๊ะขนาดอย่างนี้ก็แสดงว่าน้ำน้ำมาก
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มากเท่ากับปีห้าสี่นะ
ค่ะ
ครับท่านก็สะดวกขึ้นไปขึ้นไปก็จะมีศาลาหน้าวัดนะครับศาลาหน้าวัดก็สวยงามมากนะครับเป็นมีช่อฟ้าใบละกา ครับนี่ก็เลยเข้าไปสักนิดหนึ่งก็ไปเจอพระอุโบสถพระอุโบสถหลังนี้นะครับ เป็นพระอุโบสถที่สร้างขึ้นสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใหญ่โตมาก ถือว่า ฝั่งธนนี่ วัดหงส์รัตนาพระอุโบสถก็ถือว่าใหญ่อยู่ในอันดับ ไม่เกินอันดับห้า หนึ่งถึงห้านี่วัดหงส์ก็พระอุโบสถ และทรงแบบนี้เป็นทรงที่สวยงามนะหน้า
หน้าบัน
หน้าบันจะมีรูปหงส์อยู่
ค่ะ
รูปหงส์นะพระพิรุณทรงหงส์พระพิรุณพระพระพิรุณท่าน มีพาหนะของท่านคือหงส์ นะครับก็เป็นรูปหงส์ สวยงามนะครับพระอุโบสถ มี ระเบียงเสาพาลัยซึ่งซึ่งหาน้อยมากนะที่จะมี วัดซึ่งมีพาลัย เสาอย่างนี้อยู่นะฮะ
ค่ะ
นี่ก็ด้านหน้านี่ก็ด้านข้างก็จะเห็นว่าความยาวของพระอุโบสถใหญ่แต่ที่วัดเขาก็จัด ปลูกต้นไม้ประดับประดาไปด้วยต้นไม้นะครับสวยงามเป็นด้านสองข้างนะครับแล้วก็ วันนี้ต่อมานะครับ ก็ได้มีการบูรณะมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามพอสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านก็เปลี่ยนชื่อวัดเจ้าสัวหงส์มาเป็นวัด วัดหงส์อาวาส วิหาร และพอมารัชกาลที่หนึ่งก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหงส์อาวาสบวรวิหารมาถึงรัชกาลที่สอง ก็เปลี่ยนเป็นวัดหงส์ วรวิหารมาถึงรัชกาลที่สามก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหงสาราม มาถึงรัชกาลที่สี่ก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหงส์รัตนาราม
ค่ะ
ซึ่งก็ใช้มาถึงทุกวันนี้ในรัชกาลที่สี่เป็นวัดที่รัชกาลที่สี่ทรง ทรงได้บูรณะจะเห็นว่ามีความสวยงามมากทีเดียวนะครับที่มีลวดลายต่างๆสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ครับ
นี่คือพระประธานค่ะ
นี่พระประธานพระประธานนี่นะครับเป็นพระประธานที่เป็น รูปทองอยู่นะฮะแต่ว่าจะเป็น พระปูน พระปูนปั้นแล้วก็ ลงลงรักปิดทองนะครับ
ค่ะ
และข้างหน้านี่คือพระแสนพระองค์นี้ ในสมัยรัชกาลที่สี่ได้เชิญมาจาก นครจำปาสักของประเทศลาวนะครับ หากว่าท่านไป ครองไปที่นครจำปาสักในเมืองลีผี หรือ ท่านไป ดอนพระเพ็ง นะ อันนี้พระองค์หลวงพ่อแสนเนี่ยสร้างขึ้นไว้บริเวณตรงนั้นพระอุโบสถที่นั่นและรัชกาลที่สี่ ได้อัญเชิญเอามาประดิษฐานเอาไว้ที่วัดหงส์รัตนารามนะครับในสมัยรัชกาลที่สี่
ค่ะ
แล้วก็มีรูปสมเด็จพระสังฆราช นะครับที่ สักการะไว้ในพระอุโบสถ ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เสา
เสาสวยงามสวยงามมากครับเสาซึ่ง
ค่ะ
ลายอย่างนี้เนี่ยเป็นลายซึ่งสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับหมายความว่าเอา ภาพลายไทยที่สวยงามมากเป็นเสากลมนะเสากลมใหญ่ ใหญ่โตมากซึ่งไม่เคยเห็นอยู่ที่วัดไหนมาก่อนแต่ว่าท่านสนใจลองเข้าไปที่นั่นนะครับไปดูชมดู เป็นลวดลายมากตรงนี้ ทางฝาผนังก็จะมีรูป เทวดา นะครับเรื่อง ราวต่างๆนะครับ
นี่คือรูปของตอนเสด็จออกผนวชใช่ไหมคะอาจารย์
ทรงทรงของพระพุทธเจ้าทรง
ปลงผม
ปลงผมตรงนี้เรียกว่าตำนานตำนานพระพุทธเจ้านะครับนี่ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงออก
ค่ะ ค่ะ
ทรงผนวดนะครับแล้วก็มีเทวดาห้อมล้อมอยู่
ค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามมากที่อยู่ใน ผนังพระอุโบสถพระวัดหงส์รัตนารามครับ ประตูนะครับนี่ก็แกะสลักจะเป็นเป็นประตูไม้ สักและแกะสลักนะเป็นรูปหงส์รูปป่าหิมพานต์ ที่อยู่ที่หน้าประตูนี่ก็สวยงามมากทีเดียวนะครับหายากหาดูได้ยากเลยนะครับ นอกจากพระอุโบสถที่ผมว่าไปแล้วก็จะมีพระวิหารตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปทองคำ นะครับ ดูเนี่ยพระพุทธรูปทองคำองค์นี้นะครับ ได้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้อัญเชิญมาจากเมืองเหนือเมื่อสมัยพระองค์ท่านเป็นกษัตริย์แห่ง กรุงธนบุรี นะครับได้อัญเชิญพระพุทธรูปทองคำนี้มาพระรูปทองคำนี้ได้บันทึกเอาไว้ว่าสร้างเมื่อปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นพระทองคำซึ่ง มีทองคำบริสุทธิ์ ผสมอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พระทองคำองค์นี้ มีน้ำหนักสามตัน ก็แสดงว่าเมื่อเอาทองคำออกจากพระองค์นี้แล้วก็จะมีทองคำ เป็นน้ำหนัก ได้สามร้อยกิโลกรัม
ค่ะ
ไม่ใช่น้อยมีคุณค่ามหาศาล เหมือนวัดไตรมิตรภายในพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปต่างๆที่ทรงต่างๆนะฮะที่อยู่ที่นั่นเป็นพระพุทธรูปพวก สำริดบ้างทั้งทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นทรงเมื่อกี้นี้ก็เป็นทรงของ ลพบุรี
ค่ะ
พระพุทธสมัย ปาง ลพบุรีนะครับ แล้วก็มีปาง เชียงแสนเชียงแสนก็
ค่ะ
มาจากเมืองเหนือ นะครับเป็นเชียงแสน แล้วก็มันจะมีปาง ละโว ละโวนี่ก็หมายความว่าเมืองเมืองลพบุรีแหละนะ แล้วก็มาทั้งปาง ทั้งอู่ทอง นะครับแล้วก็มา ทางกรุงมาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ จะเนี่ยมีพระพุทธรูปที่อยู่ในพระอุโบสถหนึ่งนะครับมันก็ ยุคต่างๆอยู่ นอกจากนั้นยังมีสระน้ำมนต์สระน้ำมนต์นี้นะครับ ก็มีอยู่ก่อน ในสมัยมาสร้าง วัดสมัยกรุงศรีอยุธยาแต่ว่าต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านออกราชการหรือจะออกรบมาไหล ท่านก็จะมาที่สระน้ำมนต์ที่วัดหงส์รัตนารามเนี่ยนะครับ มาทำพิธี มาทำพิธีส่งน้ำ หรือ มาว่าราชการเมื่อไหร่เนี่ยท่านจะมาทำพิธีที่นี่แต่ณตอนนี้เราก็มีการบูรณะเอาไว้ สำหรับที่ประชาชนที่จะเข้าไปนะครับก็จะมีการสวดมนต์ที่นี่แล้วก็มีการอาบน้ำมนต์ตัวนี้เราก็รื้อฟื้นประเพณี ต่างๆเอาไว้ ที่ท่านเห็นตรงนั้นก็จะเป็นศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับพระมาลาอยู่ข้างบนมีพระเจ้าตากสินเพราะว่าตรงนี้แหละเป็นที่พระองค์ท่านมาประทับและมีทำพิธีสงฆ์อยู่ที่สรงน้ำอยู่ที่วัดหงส์รัตนารามนะครับ มีเรื่องเล่าว่าหินก้อนนี้นะครับ ได้นำเอามาจากวัดประดู่ทรงธรรม สมัย มาสร้างสระใหม่ๆ ซึ่ง พระเกจิอาจารย์ที่วัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยทราบว่าพระวัดหงส์เนี่ยได้ขึ้นมาเยี่ยมวัดประดู่ทรงธรรม และวัดที่พระเกจิอาจารย์ที่วัดประดู่ทรงธรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็ทราบว่าวัดหงส์มีสระน้ำมนต์อยู่ก็เลยให้นำ หินเดิมทีก็เล็กอยู่นะใส่ใส่ย่ามมา
ค่ะ
แล้วต่อมาหินมาถึงวัดหงส์ก็ใหญ่ขึ้นพระก็นำเอาไป ใส่ไว้กลางสระเป็นสิ่งเรียกว่าหินศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับตรงนี้ก็เป็น ต้นไม้อยู่ในบริเวณวัดหงส์รัตนาราม เนื่องจากพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ท่านอยู่ท่าพระราชวังเดิมหลังจากที่ท่านสวรรคตแล้วนะครับ ก็ได้นำเอาพระศพของท่านมาลงเรือที่วัดหงส์อยู่ใกล้ๆกันกับวัง แล้วก็พระโลหิตท่านมาตกอยู่ที่บริเวณศาลตรงนี้ก็ได้สร้างสร้างศาลเอาขึ้นมาเป็นที่เคารพแล้วก็เพื่อไม่ให้ประชาชนได้ไปเหยียบย่ำพระโลหิตของพระองค์ท่าน นะครับก็ ต่อมานะครับ ก็ได้มีการสร้างศาลถาวรใหญ่ขึ้นเพื่อประชาชนจะได้ไป เคารพสักการะท่านนะครับซึ่งวันที่ยี่สิบแปดธันวาของทุกปีนะเป็นวันที่สมเด็จพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชย์ นั้นนะครับเป็นวันสมเด็จพระเจ้าก็เราก็มา สักการะวาง พวงมาลานะครับหรือผ่านพุ่มเพื่อถวายท่าน
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของวัดหงส์รัตนารามตอนนี้ก็จะเข้ามางานเทโว
ค่ะ
เมื่อวันวันวันออกพรรษาวันเทโวที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาอย่างโลกมนุษย์แล้วนะครับประชาชนก็ออกไป ใส่บาตรแต่ที่วัดหงส์ก็จำลองการใส่บาตรเหมือนกับว่าพระพุทธองค์ได้เสด็จออกมาอย่างภาคพื้นมนุษย์นะครับ ก็เราก็ประชาชนที่อยู่รอบๆวัดนะครับที่มีใจศรัทธานับถือพระพุทธศาสนา มากมายนะครับก็มาทำการพิธี ใส่บาตรเตรียมอาหาร ทุกอย่างนะไม่ว่าอาหารแห้งอาหารทุกอย่างถวายพระ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เตรียมตัวไว้เพื่อจะเอาไปช่วยเหลือกับ ชาว น้ำท่วมแถวฉะเชิงเทรานะครับก็มีทั้งข้าวสารมีทั้ง
ค่ะ
อาหารแห้งมีทั้งน้ำมีทั้งอาหารกระป๋องทั้งหลายก็มีการตักบาตรเทโวใส่บาตรเทโวนะครับนี่ก็เป็น วันงานที่ตักบาตรเทโวพระสงฆ์วัดหงส์รัตนารามทั้งหมดก็ลงมานะครับเมื่อได้ของแล้วส่วนหนึ่งก็จะได้นำเอาไปช่วย น้ำท่วมที่ อำเภอต่างๆนะครับของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นะครับก็เป็นการทำบุญทำบุญตักบาตรเทโวซึ่งได้ทั้งบุญและได้ทั้งมีโอกาสได้ช่วยเหลือประชาชนที่น้ำท่วมซึ่งก็เป็นที่สิ่งที่น่า โมทนานะครับแล้วก็ เราก็อยากจะให้มีการตักบาตรเทโวเนี่ยเป็นประเพณี อีกวันหนึ่งเราเรียกว่าตักบาตรเทโวออกพรรษา ซึ่ง ระลึกถึงพระพุทธองค์ที่พระองค์ท่านได้เสด็จลงมาจาก ชั้นดาวดึงส์ลงมาอย่างโลกมนุษย์นะครับเพื่อเราจะได้กราบไหว้ท่าน หลังจากที่พระองค์เสด็จลงมาแล้วพระองค์ท่านก็ได้ไปจาริกไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อจะได้ไปเทศนานะครับแล้วก็ไปโปรด ประชาชนทั่วๆไปในสมัย ครั้งโน้นนะครับ ตอนนี้เราก็รักษาประเพณีด้วยการตักบาตรเทโวตักบาตรเทโวเนี่ยขอให้นึกว่าเป็นวันสิ้นเดือน นะครับแรมวันนี้ สิ้นแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด อย่างทุกของทุกๆปี
ค่ะ
เข้าพรรษาก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด สามเดือน บริบูรณ์ก็คือ คือแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเราเรียกว่าวันออกพรรษา วันตักบาตรเทโวครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องประเพณีที่ทำสืบต่อกันมานะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาพูดคุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ